หลังจากกรมชลประทานงดส่งน้ำเพื่อการเกษตรเข้าระบบชลประทานนะคะส่งผลให้คลองสายหลักย่านชานเมืองใกล้กับกรุงเทพมหานครขณะนี้เริ่มแห้งขอดแล้วค่ะ สภาพคลองรังสิตจังหวัดปทุมธานีตั้งแต่คลองแปดจนถึงคลองสิบสองเริ่มแห้งขอดจนบางช่วงสามารถเดินข้ามได้นับเป็นครั้งแรกที่คลองสายหลักย่านชานเมืองใกล้กรุงเทพมหานครปริมาณน้ำแห้งขอดตั้งแต่ต้นปี หลังกรมชลประทานงดส่งน้ำเพื่อการเกษตรเข้าระบบเพื่อรักษาน้ำต้นทุนที่เหลือเพียง สามพัน ล้านลูกบาศก์เมตรสำหรับการอุปโภคบริโภคและรักษาระบบนิเวศเท่านั้นค่ะ ชาวบ้านบอกว่าน้ำเริ่มลดลงอย่างต่อเนื่องเมื่อสองสัปดาห์ที่ผ่านมาขณะนี้ชาวบ้านที่อาศัยอยู่ริมคลองรังสิตไม่สามารถสูบน้ำขึ้นมาใช้ได้ต้องซื้อน้ำมาใช้ สามสิบถึงสี่สิบ ถังต่อสัปดาห์
น้ำมันก็ <laughs> มันก็ใช้ใช้ลำบากหน่อยแล้วน้ำมันก็สกปรกขึ้น เพราะมัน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 ก็น้ำก็ไม่ไม่ไหล
สูบมาใช้ไม่ได้เลยใช่ไหมคะ
ค่ะสูบมาก็ใช้ได้เป็นบางสิ่งบางอย่าง เราก็มาใช้แฝงสารส้มเอา
แม้ขณะนี้น้ำในคลองระพีพัฒน์แหล่งน้ำดิบผลิตน้ำประปาของการประปาส่วนภูมิภาคในอำเภอหนองเสือและอำเภอธัญบุรีจังหวัดปทุมธานีจะไม่แห้งขอด แต่ว่าชาวบ้านและผู้ใช้น้ำจากคลองระพีพัฒน์ยังกังวลเพราะว่าขณะนี้คลองสายหลักภาคกลางน้ำเริ่มแห้งขอด และอาจจะกระทบต่อการใช้น้ำเพื่อการอุปโภคบริโภคค่ะ ขณะที่สภาพคลองมะขามเฒ่าอู่ทองซึ่งเป็นคลองสายหลักที่หล่อเลี้ยงผู้คนในจังหวัดชัยนาทและสุพรรณบุรีระยะทาง หนึ่งร้อยสี่ กิโลเมตรก็มีสภาพแห้งขอดตั้งแต่ต้นคลองจนถึงท้ายคลองมานานกว่า เจ็ด เดือนแล้ว ส่งผลให้เกษตรกรต้องหยุดทำนาและเปลี่ยนมาปลูกพืชที่ใช้น้ำน้อยแทนเพื่อสำรองน้ำไว้ใช้สำหรับการผลิตน้ำประปาค่ะ